อันนี้เป็นขุนแผนอุ้มไก่ จากภูตะแบงท่านผู้ชม นะครับข้างหลังเขาจะเขียนว่าภูตะแบงหลวงตาเบาะนะ นี่ต้องทนุถนอมสักนิดหนึ่งอันนี้เป็นเก่ามากเลยไอ้ที่มันเป็นรอยดำๆเนี่ย มันโดนมือ นะครับนี่คือขุนแผนอุ้มไก่พศสิบเก้านะผู้ชมนะ นะความหนาความบางโคตรของโคตรแท้แล้วล่ะนะท่านผู้ชมนะหาแท้กันนี้ไม่มีอีกแล้ว นะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เขาจะเขียนว่าภูตะแบง นะครับวัดภูตะแบงหลวงตาเบาะนะครับหลวงตาเบาะก็คือหลวงปู่สวงนี่แหละนะครับเช่าได้ที่วัดไพรพัฒนาอำเภอโพธิ์สิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับท่านผู้ชมนี่คือเหรียญกุ นะครับเป็นพระผง เรียกว่ากสิณไฟ นะครับแล้วก็ดินปราสาทแล้วก็ดินจากเขมรเอามาสร้างนะในยุคที่หลวงปู่สวงท่านอยู่